โอเค สวัสดีครับ ผมชื่อซัน โอเค แล้ววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ตั้งของเซฟเฟอร์ไฮอยู่ที่ไหนกันแน่ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจในข้อมูลของผมสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวหนังของ Gen ห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกข้อมูลกับเราน้อยมากๆ คือมันน้อยกระทั่งที่ว่าผมกลับไปดูมา สองสาม รอบผมก็แทบไม่เข้าใจอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมถือว่าผมพยายามแล้ว โอเค แล้วก็อย่าให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ก็ไปดูกันเลย โอเค ก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกเซฟเฟอร์ไฮตั้งอยู่ที่ไหน โดยผมคิดว่าเซฟเฟอร์ไฮก็น่าจะเป็นแคนทารอตเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าดูจากภูมิประเทศแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ยังหลงเหลืออยู่ มันใกล้เคียงกับแคนทารอตมากๆ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมสงสัยว่ามันเป็นแคนทารอตจริงๆหรือไม่ ก็คือระยะเวลาเดินทางจากเมทามเบย์ถึงเซฟเฟอร์ไฮมันใช้เวลาเพียงแค่คืนเดียวจริงๆหรอ เพราะว่าจากในเรื่องอิซซี่กับซันนี่ใช้เวลาเดินทางเสมือนว่าคืนเดียวก็ถึงเซฟเฟอร์ไฮแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเซฟเฟอร์ไฮอยู่ที่ไหน เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าเมทามเบย์ตั้งอยู่ที่ไหน โดยสิ่งที่เรารู้คือเมทามเบย์เป็นเมืองติดทะเล เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดโอกาสของเมืองที่อยู่ในทวีปออกไปทั้งหมด แล้วก็จะเหลือแต่เมืองตามแนวชายฝั่ง ซึ่งจะเป็นแนวชายฝั่งทางด้านตะวันออกหรือตะวันตกนั้น เราต้องไปดูที่แผนที่ของเมทามเบย์ โดยแผนที่ของเมทามเบย์นั้นทิศเหนือเฉียงไปทางด้านซ้าย ซึ่งก็คือด้านทิศตะวันตก แต่ผมก็ไม่รู้ว่าที่เข็มทิศมันเอียงไปทางด้านนั้น มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง แต่ผมขอสันนิษฐานว่ามันเป็นทางตะวันตก และชายฝั่งของทางตะวันตกก็จะมีชายฝั่งของทะเลลูน่าเหนือกับทะเลลูน่าใต้ และจากการเปรียบเทียบพบว่าเมทามเบย์น่าจะตั้งอยู่ไม่ตรงนี้ ก็ตรงนี้ และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ระยะทางจากเมทามเบย์ถึงแคนทารอตไม่น่าจะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่หนึ่งวัน เพราะขนาดรถไฟที่เดินทางจากแคนทารอตถึงแมนฮัตตันยังต้องใช้เวลาหนึ่งวัน แล้วถ้าใช้เวลาเดินทางด้วยเท้าเปล่าล่ะ จะใช้เวลานานขนาดไหน แต่มันมีสิ่งที่ทำให้ผมปวดหัวหนักขึ้นไปอีกนั่นคือ แผนที่ในบ้านของซันนี่ โดยแผนที่ในบ้านของซันนี่เนี่ยจะเป็นรูปของโพนี่วิลและแคนทารอตซึ่งมันทำให้ผมปวดหัวที่ว่าสรุปแล้วเมทามเบย์มันตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่ เพราะถ้าหากอิงจากแผนที่ในบ้านของซันนี่ เมทามเบย์ก็คือเมืองที่อยู่ใต้ป่าเอเวอร์ฟรี แต่ว่าใต้ป่าเอเวอร์ฟรีมันไม่มีทะเลนะสิ แล้วสรุปแล้วเมทามเบย์กับเซฟเฟอร์ไฮมันตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่ ผมก็ยังคงตอบได้อย่างไม่ชัดเจนว่าสองเมืองนี้ตั้งอยู่ที่ไหน เพราะว่าตัวหนังไม่ได้บอกอะไรเราเลย เพราะด้วยระยะเวลาของหนังที่จำกัด เราเลยไม่มีข้อมูลมากพอที่จะชี้แน่ชัดว่ามันคือที่ไหนกันแน่ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องไปรอดูในตัวของซีรีส์ที่กำลังจะมา และผมหวังว่าในซีรีส์จะบอกอะไรเกี่ยวกับเอควสเทรียให้กับเรามากกว่านี้ โอเค น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วแหละ ก็ก่อนที่จะไปผมก็มีคำถามอยู่หนึ่งคำถามแล้วกัน ก็คือคุณคิดว่าเมืองใน Gen ห้าเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ สำหรับวันนี้ผมชื่อซัน ขอตัวลาไปก่อน Good luck และก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมการตัดต่อมันดูรีบๆอย่างนี้ก็เพราะพรุ่งนี้ผมมีสอบครับ